ครับเนื่องจากเราก็ได้ทำการสอนวิธีการดาวน์โหลด minecraft เวอร์ชัน 1.8.0.20 ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวภายในตัวเกมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับภายในตัวเกม minecraft เวอร์ชัน 1.8.0.20 นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เป็น APS นะครับ ที่มันล้างโทรศัพท์นะครับ ไม่ใช่ล้าง ก็พูดง่ายก็คือแบบทำให้โทรศัพท์สะอาดนะครับผมหรือแบบไวรัสไม่เข้าอะไรประมาณนั้นนะครับผมนี่ครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้เป็นเซิร์ฟเก่านะครับ ในเวอร์ชัน1.7 นะครับผมก็ตามนั้นนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนดาวน์โหลด minecraft เวอร์ชัน1.8 นะครับผมก็บอกไปแล้วนะครับ ในคลิปสอนดาวน์โหลดเนาะสำหรับ minecraft เวอร์ชันนี้นะครับผมก็แต่ต้องแตกไฟล์นะครับ ทุกคนต้องไปดาวน์โหลดแอปแตกไฟล์มานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปที่ผมสอนดาวน์โหลดไปนะครับ จะได้มีกำลังใจในการสอนดาวน์โหลด minecraft เวอร์ชัน1.8 นะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมพอหอมปากหอมคอนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง FF คนหล่อด้วยนะครับ